มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 16 มิถุนาแล้วเนาะ ก็ครบกำหนดแล้วที่น้องจะกลับไปฝั่งลาวเพื่อไปปั๊มพาสปอร์ต น้องก็เลยข้ามทางบึงกาฬปากซัน นี่เป็นท่าเฮือบึงกาฬเนาะ เฮือกำลังออกไปแล้ว ออกจากฝั่งบึงกาฬ น้องก็นั่งในเฮือลำนี้ล่ะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้ว น้ำก็ขึ้นสูงเนาะ แนวนี้น้องข้ามเฮือนี่น้องก็ระวังเป็นพิเศษเลย เพราะว่าน้ำหลายขึ้นแฮง แล้วอีกอย่างนี่น้องลอยน้ำบ่เป็น น้ำขึ้นแนวนี้เวลาน้องข้ามน้องก็เห็นผักตบไหลมา เห็นขอนไม้ไหลมาเนาะ เรือลำนี้นี่เพิ่นกำลังจะออกจากท่าฝั่งลาวเนาะ เพื่อข้ามไปฝั่งไทย อันนี้เป็นเรือไทยเด้อ ส่วนเรือที่น้องนั่งนี่กำลังรอเทียบท่าอยู่เนาะ เรือออกไปแล้ว มื้อที่น้องข้ามนี่ก็เป็นวันศุกร์เนาะ น้องข้ามมาฮอดก็ประมาณ 10 โมง 11 โมง ตอนนี้น้องขึ้นจากท่าเฮือแล้ว น้องกำลังย่างไปจ้ำพาสปอร์ตอยู่อาคาร อาคารนี้อยู่ทางเทิงเนาะ ห่างจากท่าเฮือประมาณ 300 เมตร บ่ไกล แต่ถ้าแดดร้อนนี่ก็เมื่อยอยู่ อาคารหลังนี้เลยจ้าที่เราจะเข้าไปจ้ำพาสปอร์ต มื้อนี้คนข้ามไปข้ามมาหลายเนาะ หลังจากน้องจ้ำพาสปอร์ตแล้วแล้ว น้องก็ให้เอื้อยน้องเพิ่นมารับเนาะ แล้วก็พาน้องไปคลินิกหมอแข้ว ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าหมอฟันจ้า อันนี้ก็เป็นถนนหนทางที่น้องกำลังไป เพิ่นกำลังแปลงถนนหนทางอยู่เนาะ ยังบ่ทันแล้วเทื่อแถวนี้ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของถนนหนทางอยู่ที่ปากซันเด้อจ้า แถวนี้สำหรับน้องนี่ น้องเอิ้นว่ามันเป็นถนนในเมือง ขี่มาฮอดนี่เราก็มาติดไฟแดงอยู่บ่อนนี้เนาะ
รถติดไฟแดง
บรรยากาศในมื้อนี้ก็เป็นแดดออกฟ้าครึ้มอยู่เนาะ แต่ฝนก็ยังบ่ทันตกเทื่อ ในทุกๆ เดือนน้องก็จะได้มาหาหมอฟันตลอดเนาะ เพื่อให้หมอมาเบิ่งแข้วว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้ว และน้องก็ถามเพิ่นเนาะว่ามื้อใดสิแล้ว เพราะว่าน้องก็อยากเอาเหล็กออกเต็มที่แล้ว เพราะว่ามันเฮ็ดอิหยังบ่สะดวก และนี่ก็เป็นคลินิกหมอฟันที่น้องมาเฮ็ด หลังจากน้องเสร็จธุระทุกอย่างแล้ว น้องก็ขึ้นเฮือกลับฝั่งไทยเนาะ ตอนนี้น้องกำลังข้ามมาฝั่งไทย ไปกลับเนาะ ก็คือน้องบ่ได้พักเลย ฟ้าก็เริ่มครึ้มมาแล้ว หลังจากที่น้องขึ้นจากเฮือแล้ว น้องก็หิวข้าวเนาะ ก็เลยย่างมาทางถนนคนเดินแถวบึงกาฬนี่ล่ะ และน้องก็เห็นถนนที่เพิ่นกำลังสร้างใหม่เนาะ ถนนเส้นนี้นี่อยู่แคมแม่น้ำโขงเลยล่ะ น้องก็เลยย่างมาเลาะจักหน่อย เพิ่นก็เอาหินมาเทใส่แล้วเนาะ ก่อขึ้นถึงถนนเลย แล้วก็เฮ็ดราวเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถนนนี่เพิ่นยังบ่ทันได้เทปูนเทื่อเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตก สิเฮ็ดถนนอิหยังก็ลำบาก ถ้ารถเข้ามานี่น้องว่ารถก็สิติดหลุมเดะ เพราะว่าดินเพิ่นก็เพิ่งเทเนาะ ดินมันยังหลวมอยู่หั้นนะ ดินมันอาจจะดูดตีนรถก็ได้ ที่เราเหลียวไปไกลไกลที่เห็นน้ำโขงและอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็เป็นปากซันเนาะ ถนนที่เพิ่นเฮ็ดนี่เป็นถนนที่กว้างอยู่เดะ น้องเบิ่งจากดินทรายที่เพิ่นคูนขึ้นมาเป็นถนนเนาะ แล้วก็เป็นถนนที่ยาวเลียบตามฝั่งแม่น้ำโขง ถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วนี่ก็คือสิงาม ย่างแคมฝั่งแม่น้ำโขงนี่ลมพัดตลอดเลย อากาศดีเนาะ และแดดมื้อนี้ก็บ่มีเลย อันนี้น้องถ่ายให้เบิ่งด้านหลังที่น้องย่างมา ย่างมาแล้วก็ย่างกลับคืนเนาะ ฟ้าก็บดบดมา ย้านฝนตกแล้วสิแล่นเข้ารถบ่ทัน พอน้องย่างขึ้นมาหน่อยหนึ่งน้องก็จะเห็นเครื่องเล่นเด็กน้อย บ่อนออกกำลังกาย พอน้องนั่งรถออกมาจักหน่อยก็จะเห็นโรงเรียนเนาะ อันนี้เป็นโรงเรียนอนุบาลอยู่บึงกาฬ ถนนทางหน้าโรงเรียนเพิ่นนี่ก็งามเนาะ ถนนก็กว้าง สะอาด น้องก็มาดู๋แต่น้องก็บ่เคยสังเกตว่าโรงเรียนอนุบาลนี่มันก็ใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ เบิ่งทรงแล้วบ่น่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาล น่าจะมี ป.1 ป.2 ป.3 นำ รถหลายหลายคันที่จอดด้านหน้าโรงเรียนนี่ น่าจะเป็นรถที่เพิ่นท่ารับนักเรียนเนาะ แต่เวลาที่น้องมานี่มันเป็นตอนเที่ยงเดะ เพิ่นก็จอดท่ารับนักเรียนหมดมื้อแนวนี้เลยบ่ บ่ได้ไปบ่อนอื่นเลยติ น้องก็สงสัย มื้อนี้นี่อากาศดี เพราะว่าแดดบ่ออก แต่ฝนนี่เกียมสิตกอยู่ ถนนนี่ก็โล่ง บ่มีรถเลย น้องก็สิขี่รถไปต่อ ถ่ายบรรยากาศเมืองบึงกาฬให้ทุกคนเห็นนำ แล้วก็ไปหากินข้าวพร้อม แถวนี้นี่เป็นถนนคนเดินในตอนกลางคืนเนาะ จะมีล้อมีรถมาขายของกิน แล้วก็รถจอดแถวนี้นี่เต็มเลย เพราะว่าแถวนี้ร้านอาหารหลาย ที่พักก็หลาย แต่ว่าในตอนกลางวันนี่มันกลับเงียบ แล้วก็บ่มีรถ แต่อีกฝั่งหนึ่งนี่ที่เห็นรถหลายหลายนี่ก็คือรถจอดนิ่งนิ่งเด้อ บ่ได้ขยับเขยื้อน สำหรับใครที่มาพักที่บึงกาฬหรือว่ามาเที่ยวที่บึงกาฬ แล้วหาที่กินข้าวนี่ น้องก็อยากจะแนะนำที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ร้านอาหารเยอะมาก แล้วก็ยังมีถนนคนเดิน เขาก็ขายอาหารเต็มเลย มีทั้งของคาวของหวาน แล้วพอกินอิ่มแล้วก็สามารถเดินเล่นริมโขงได้ ก็อากาศบริสุทธิ์ดีนะคะ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ที่นี่ก็ต้องมีเบียร์ลาวด้วยนะคะ ใกล้ฝั่งลาว น้องก็สิขับรถเลาะไปเรื่อยๆ เนาะ อยู่ในตัวเมืองบึงกาฬ พอนั่งรถมาฮอดนี่นี่ เราก็จะเห็นบ่อนนี้เพิ่นเอิ้นว่าวงเวียนในตัวเมืองบึงกาฬ ก็เป็นเอกลักษณ์ดีเนาะ ทางเส้นนี้น้องเห็นตั้งแต่ยังน้อย จนเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ ตอนยังน้อยน้องขี่รถสามล้อกับแม่มาทางนี้เรื่อยๆ มาซื้อข้าว หรือว่ามาหาเลาะส่งพริก มาหาถามร้านแถวนี้เนาะ ร้านแถวนี้เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวหลาย เพิ่นก็อาจจะอยากได้พริกมากับเฝอ กับก๋วยเตี๋ยว มาเลาะถามร้านแถวนี้ก็พอได้ขายอยู่ มาฮอดสี่แยกบ่อนนี้ น้องก็คิดออกว่าน้องอยากไปบ่อนหนึ่งเนาะ ก็คือเป็นที่ที่น้องนี่เห็นหลายนำถนนหนทาง โดยเฉพาะตัวเมืองอุดรนี่มีหลายเนาะ ก็คือบ่อนนี้เลยจ้า เห็นทางหน้าบ่ สะพานลอยนั่นเอง ขี่รถกายก็หลายเทื่อเนาะ อยู่ในตัวเมืองอุดร แต่น้องบ่เคยขึ้นไปย่างเบิ่ง ย่างเบิ่งสัมผัสบรรยากาศสิ่งแวดล้อมที่อยู่ที่สูง อยู่ในบึงกาฬน้องก็เห็นแต่สะพานลอยบ่อนเดียวนี่แหละจ้า สะพานลอยบ่อนนี้นี่อยู่ที่ทางหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬ รถจอดแล้ว เดี๋ยวเราย่างขึ้นไปเบิ่งนำกัน
โอ้ย ข้างๆ เห็นโฮงเฮียนนำ เดี๋ยวต้องย่างเบิ่งบันไดดีๆ เดี๋ยวผลิกบันไดลง มันจะไม่สวยนะ โฮม โฮมเสยเนาะ โอ้ย สูง สูงแล้วมันเสียวๆ พี่เอก ใจสั่น ใจสั่นๆ อยู่ ข้อยย้านความสูง นี่เป็นสะพานลอยที่อยู่จังหวัดบึงกาฬ น้องมาจังหวัดบึงกาฬนะคะ มันต้องหายใจแล้ว ย้านอะ เอ๊ะ น้องก็บ่กล้าอยู่นานเนาะ น้องย้านความสูง มันเป็นสะพานลอยแล้วมันก็ต้องแบบย่าง ย่างหลาย แบบมันสะพานยาวหั้นนะ น้องก็เลยย้าน เพราะว่าถนนมันค่อนข้างกว้าง เหลียวไปก็เห็นแต่ถนน เห็นแต่รถขี่ไปขี่มา เดี๋ยวน้องสิจับสูงๆ ให้ทุกคนเบิ่งนะ เอากล้องหลัง ยืดไมค์ขึ้น โอเค
อันนี้สถานีขนส่ง
ตรงที่เราอยู่ที่สะพานลอยเนี่ยอยู่ใกล้กับสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดบึงกาฬนี่นะคะ ทางนี้เป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดบึงกาฬ นี่ทุกคน เฮากะบ่ย่างไปทางพุ้นเนาะ เพราะว่าเฮาย่างมาครึ่งทางแล้วตอนนี้ และเฮาก็จอดรถไว้ทางนั้น เฮาก็สิย่างกลับทางนั้น ย่างไปบ่สุด ถนนกว้างเนาะ รถใหญ่ก็สามารถจอดได้บ่
นี่ทางไป
อ๋อ
น่าจะไปทางนครพนม
ทางนี้ไปนครพนมเหรอ จริงหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ใช่
จริงเหรอ
ที่เรา
ทางนี้หัวหน้าน้องว่าไปทางนครพนมนะคะ แต่ที่นี่คือบึงกาฬนะคะ อันนี้เป็นที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬนะคะ ที่เราเห็นนี่กระเบื้องสีฟ้า เพิ่นเอิ้นว่ากระเบื้อง เอิ้นหยัง <laughs> เอิ้นกระเบื้องคือกันวะ หลังคา หลังคา ข้อยคิดว่าหลังคามันสิเป็นสังกะสีเด้ กระเบื้องแล้วมันเป็นแนวนี้ เหรอ เนี่ยค่ะ โอ้ย สุดยอด นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่แขวงทางหลวงบึงกาฬ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส แดดบดเป็นบางครั้งคราว หิวข้าวเว้ย เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ไปบ่
ปิดกล้องเลย
เดี๋ยวเรามาเดินดูตรงนี้สักหน่อยนะคะทุกคน น้องเห็นวัด เผอิญยังอยู่แถวนี้นะคะ ยังอยู่ที่บึงกาฬ น้องนั่งรถเข้ามาในที่นี่ ที่ว่าการอำเภอ เมืองบึงกาฬ แล้วก็เลยถามที่ร้านเขาว่าทางนี้นี่ ทางนี้ขี่ไปนี่ซอดไหม เขาว่าซอด ขี่ไปเลี้ยวซ้าย ซอดถนนใหญ่เข้าในเมือง แล้วน้องก็เลยขี่เข้ามาแล้วเห็นวัด วัดเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ เห็นบ่ อยู่ข้างในเนาะ อยู่กลางวัดเนาะ เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งใกล้ๆ วัดนี้ชื่อวัดหยังน้อ ทางเข้านี่สวยดีเนาะ ต้นไม้เพิ่นปลูกระหว่างทางเข้า เพิ่นปลูกต้นไม้ใส่เป็นฮ่ม อ๋อ อ๋อ ขี่เข้ามาสำนักงานนี่ก็ซอดซิเนาะ กรีนเฮาส์ เข้ามาในที่นี้ก็มีที่พักด้วย นี่ทุกคน น้องเหลียวเห็นอะไรบางอย่าง นี่ทุกคนเคยกินหมากอันนี้บ่ เนี่ย อันนี้คือต้นมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ นี่ต้นมัน มันเป็นเครือนะ นี่ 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 เครือมันจะเป็นแบบนี้ มันเป็นเครือ อันนี้เป็นดอกวะ หมากมันยังไม่สุกติ เนี่ย หมากอันนี้บ้านน้องนี่เอิ้นว่าหมากหำ <laughs> มันบ่ค่อยสุภาพปานใดเนาะ <laughs> แต่ก็อยากบอกทุกคนเนาะว่ามันกินได้ เดี๋ยวน้องแกะก่อน แกะแนวใดเนาะ สิให้เพิ่นเห็นนำ ขึ้นมาทางนี้ก่อน อุ๊ย โอ้ ดินมันบ่ค่อยนั่นเว้ย ดินมันสิยุบๆ จักหน่อย โอ้ จ้ะ นี่ทางในมันจะเป็นแนวนี้เนาะ เนี่ย เด้ ฮะ แล้วไปย่างเบิ่งนำกันต่อ อ่านชื่อวัดก่อน ย่างทางนี้แม่นบ่น้อ มันคือทางน้อยแท้ เดี๋ยวเราข้ามทางก่อน มาแถวนี้มันฮ่ม มันแดด ฮ่มแล้ว โรงเรียนวัดศรีโศก โสภณธรรมทานเหรอ โศกมันมีสระโอ สอเสือ แล้วก็ พอภู ศรีโสภณธรรมทานเหรอ เฮ้ย วัดโชติรสธรรมมากร วัดป่าบึงกาฬ ที่นี่เป็นวัดป่าบึงกาฬนะคะ เห็นไหม ทางนั้นอาคารเพิ่นกำลังสร้างอยู่ เดี๋ยวน้องจะซูมไปใกล้ๆ ถ่ายรูปหน้าวัดก่อนนะ
ถ่ายรูปหน้าวัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวน้องก็สิเดินทางต่อแล้วเด้อ
อันนี้ในโตเมืองหวา
อ๋อ หอโสตราชการ อันนี้เป็นที่ดิน
อ๋อ สำนักงานที่ดินจังหวัดบึงกาฬ โอ้โห เวลานี้ก็เที่ยงเนาะ เที่ยงแนวนี้ก็ตลาดนัดน่าจะเก็บละ อยากไปเลาะตลาดนัดเด้ ก่อนที่แท้ข้อยข้ามไปข้อยก็น่าจะแวะตลาด แต่ข้อยบ่อยากแวะเพราะว่าบ่มีแนวซื้อแหน่หั้นนะ แต่เห็นอันอาวน้อยหั้นนะ ลาวโพสต์ลงเห็ดเผาะ เคยกินบ่
แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็น
เห็ดเผาะโลละ 125,000
อ๋อ มาด้านหลัง มาด้านหลังโรงพยาบาล
อ๋อ อันนี้โรงพยาบาลบึงกาฬนะคะ แคมทางนี้เพิ่นขาย ล้อขายส้มขายน้ำเต็มเลย
ด้านหลัง
โรงพยาบาลบึงกาฬใหญ่มากจ้า คนลาวก็มาเยอะนะ เพราะว่าทีนี้ก็ใกล้กับฝั่งลาวดี ไม่ต้องขี่ไปไกลเนาะ ไม่ไกลเท่าไหร่ สามล้อจอดข้างโรงพยาบาลนี่เยอะมาก อันนี้เป็นหอ เพิ่นเอิ้นว่าหยัง
ไม่รู้ ศาลหลัก
แม่น เมืองหรือเปล่า แม่น แม่น ศาล
ตอนนี้เฮาสิกลับไปทะลุทางเก่าเนาะ ก็คือทางที่เฮามา วงเวียนในตอนแรก
รูปทรงเหมือนอุดรเลยนะ
รูปทรงเหมือนอุดรบ่
ที่อุดรเป็นหอนาฬิกา รูปทรงแบบนี้แหละ แต่อันนี้ไม่เห็นนาฬิกา ไม่รู้ว่า
ทรงพระเจริญ
แต่ก่อนเป็นหอนาฬิกาหรือเปล่า
อยากเห็นข้างทั้งสี่เลยว่ามีรูปอันเพิ่นนั้นมีรูป
ที่ถ่ายมา
ใครบ้างละ สวยสวย ศาลหลักเมือง เออ หอนาฬิกาตรงนี้
เป็นวงเวียนเนาะ แต่ไม่เห็นนาฬิกา
วงเวียน
น่าจะเป็นวงเวียนนะ
ไม่มีนาฬิกาเหรอ
ไม่มี
โอ้ เหมือนมันจะเคยมีอยู่นะ หนูคิดว่ามี
อุดรก็เคยมีแบบนี้แหละ มีนาฬิกาเรือนใหญ่ แล้วต่อมามันเสียไป เขาก็เลยเอารูปมาใส่แทน แล้วก็เอานาฬิกาดิจิตอล
อ๋อ โอ้มาทางนี้นี่ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ เอออี
เดี๋ยวเราก็จะยิงยาวกลับ เนาะ
ดอกขี่ยาวกลับอุดรเลยใช่ไหม
อืม
ปิดเลยไหม โอเค ติดไฟแดง
ได้หลาย
ขอถ่ายนี่ด้วยจ้ะ
ใครเฮ็ดหยัง
อันหนูทำ YouTube นะคะ ก็เลยว่าอยากถ่ายลงส่องเจ้าของนะก็เลยมาแวะซื้อเงาะน้ำแคมทาง
โอ้ อ๋อจ้าโอ้ย เอาไทยเอาเลยไม่ค่าขี้หายจริง
เงาะบ่เป็นหยัง
จ้า
ช่วงนี้ย่ามเงาะบ่เลือกที่ใส่นี่ไหมค่ะ
ฮะ
คอยสิเลือกที่ใส่ คงยาง
อืม โอ้ไปค่ะเดี๋ยวจ้ะ
แบบนี้นี่เงาะโรงเรียนบ่
จ้า
โลละ45
โอ้ แซ่บ น่าจังซี่ก็หวานเลยค่ะโคเขียวหวาน ส่วนมากไม่ค่ะกินกันโคเขียวมันหวาน
ขายหลาย
เฮาบ่ลงหลายเฮาขายเบิดส่ำนี้เฮาก็พอมันสิค้าง
มื้อหนึ่งนี่ขายหมดหลายส่ำใด
ช่วงขายแรกๆ80โล
อ๋อ
อันนี้ลง40ลง 40บ่ฮอดเอาใส่อีก
เพื่อเกิน2โล
นี่ละหวานหวานเลยหวานคือกัน
ช่วงนี้ขายได้หลายบ่ช่วงนี้
ก็ เป็นบางมื้อนะจ๊ะบางมื้อก็ได้
ก็สิได้ไหมค่ะ
มันหวานทุกลูกอะนะจ๊ะ มันบ่งามแต่มันก็หวานเงาะบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะอยู่วังดานกับอยู่ห้วยแม่สอดร้อยหนึ่งได้บ่จ๊ะ ได้เนาะร้อยหนึ่ง
ดีจ้ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าบ้านอิหยังนี่
บ้านเจริญรัตน์
บ้านเจริญรัก
ค่ะเจริญรัตน์
เนาะ
เมือง
รอบบึงกาฬนะครับ
ค่ะบึงกาฬเงาะบ้านเฮานี่จ้ะ
โอ้ บ่แม่นบ้านเอื้อยอยู่ทางหลังนี่เลยบ่
แม่น
อ้าว
บ้านอยู่ข้างใน
ข้างในนี่เนาะ
เพิ่นมาจอดซื้อเรื่อยๆ
เอามาได้จ้ามาได้จ้าเงาะหวานๆแซ่บๆจ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ร้านเงาะค่ะ แถวนี้นี่มีหลายร้านเด้นี่อันนี้ก็เงาะคือกันจ้า เงาะมังคุดจ้า หลอกโต๊ะหน่อยแคมทางโต๊ะหน่อยแคมทาง ขายผลไม้ ผลไม้ตามฤดูกาล
เป็นเงาะบึงกาฬ
อืม ขายเงาะ เงาะ เงาะ เงาะบึงกาฬ
หวานอยู่ใช่ไหม
หวาน หวานอีหลี โอ้ บ่ได้ตั๋ว เงาะโรงเรียนนี่มันสิแซ่บ แบบเวลาเฮากินนี่นะ ไอ้แก่นมันแถวมันเป็น
มันบ่เต็มแม่นบ่
แม่น อร่อย หวานพร้อม อันนี้ก็ขายเงาะจ้า ที่เฮาแวะซื้อเมื่อกี้นี่ นี่เป็นเงาะร้านทำอิฐ <laughs> ร้านทำอิฐเลย <laughs> ขี่มาก็เลยเห็นหลายร้าน ติด นัด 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 ขออนุญาตถ่ายนะคะ ว้าว 40 อันนี้เล็กสุดแล้วใช่ไหมคะ 20 อันนี้ 20
ไม่จะบักนัด
นัดกวน
อันนี้กวนจ้ะ
บอก
จ้ะ
สามกล่อง 100 เอ้ย หมด กัด สามกล่อง 100 เออ กวนก็แซ่บเลยเนาะ เอาไปกินกับข้าวดีป่ะ
เออ
ยาย หนูขอเข้าไปเบิ่งเลยนะจ๊ะ
กล่องเดียว 35
จ้า
อ๋อ ตัวนี้เนาะ
เป็นเขามาส่งอัน
ตัวนี้สามกล่อง 100 นะจ๊ะ นัดกวน มีช้อนข้างในด้วย ยายคะ กล่องใหญ่เท่าไหร่คะ
อันนั้นกล่องใหญ่กล่องละ 100 จ้ะ
กล่องใหญ่กล่องละ 100 กล่องใหญ่สองกล่อง
กล่อง
อันนี้ก็ 50 อันนี้ 50 บาท อันนี้ 100
โอ้ 50 บาท
ครับ
อันนี้ 35 อันนี้ 50
อันนี้ 35 สามกล่อง 100 อันนี้ 100
อ๋อ อันนี้ 50
จ้ะ
ได้เนาะ ได้ห้ากล่องนะคะ อันนี้ถุงละ 100 นี่ ซื้อของหวานไปไว้กินกับข้าวหน่อย ถุงนี้ค่ะ
จ้ะ
โอ้ ขายเงาะด้วย
เงาะของบ้านนั้นเพิ่นเอามาฝาก
โอ้ อันนี้ถุงละเท่าไหร่คะ
30 บาท
โอ้ ถุงละ 30 ถุงละโลหรือเปล่า
จ้ะ
โอ้ โลละ 30
ใส่ถุงบ่คะ
ได้แล้วจ้ะ เอาแต่อันนี้นะจ๊ะ บ่ใส่ถุงก็ได้ดอกยาย
จ้า
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ แคมทางค่ะ แถวนี้เยอะนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวน้องเดินทางก่อน ในช่วงระหว่างเดินทางน้องก็น่าจะแวะซื้อแค่นี้แหละ แถวนี้บ้านมังนัดเนาะ มังนัดเยอะ